ปรุงใจ อี พี สามสิบสอง ตลอดเส้นทางคนตัวเล็กยังคงถกเถียงกับตัวเองจนกระทั่งเดินมาถึงท่าเรือ ทุกความคิดต้องหยุดนิ่งเพราะต้องขึ้นเรืออีกแล้ว เธอไม่อยากเมาเรือแล้วไม่มีอะไรให้ปล่อยออกมาให้เจ้าปลาในทะเลอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ปล่อยให้คุณรินเมาเรือแล้ว เพราะรู้สึกว่าอีกฝ่ายบีบมือของเขาแน่น เขาก็ได้แต่คายยิ้มออกมาหวังว่าจะทำให้คนตัวเล็กผ่อนคลาย ขอกินยาไม่ได้เหรอคะ กินแต่ยาก็จะติดเป็นนิสัยค่ะแล้วสุดท้ายก็จะเสพติดคิดว่าการนั่งเรือทุกครั้งต้องกินยา คำตอบขัดใจที่ไม่เข้าใจเอาซะเลย รินไม่อยากเมาเรือคุณเชฟไม่เข้าใจหรอกค่ะมันทรมานนะ เขาไม่ตอบอะไรกลับมาและแน่นอนว่าเขาก็ไม่ยอมให้เธอกินยา ก็ไม่รู้ทำไมชอบแกล้งและก็ไม่รู้ทำไมใจร้าย รินสิริได้แต่ถอนหายใจและเดินตามคนที่จับมือของเธออยู่ เขาพาเธอมานั่งที่เดิมด้านหน้าเรือและเขาก็หันมายิ้มเหมือนไม่ได้สนใจการถอนหายใจครั้งที่ล้านของเธอเลยแม้แต่น้อย เมื่อเสียงเครื่องของเรือดังขึ้น ก็ถึงเวลาที่จะต้องรับรู้ว่าอีกไม่นานเธอได้เวียนหัวและวิ่งไปให้อาหารปลาอีกแน่ คืออยากกินยาแก้เมาเรือ รินสิริตะโกนขึ้นแต่ก็เป็นการตะโกนที่เต็มไปด้วยความงอแง อย่าแกล้งรินเลยนะคะไม่งั้นรินจะฟ้องป้านวลจริงๆด้วย เห็นเรือตรงนู้นไหม เขาไม่สนใจคำร้องขอและคำขู่เล็กๆของเธอเลยยังชี้ไปที่เรือลำหนึ่งที่ยังคงจอดนิ่งอยู่ เรือลำนั้นอะ เห็นคะทำไมเหรอคะ เรือผีสิงนะผีดุมากเลยนะถ้าไปใกล้เขาจะเอาไปอยู่ด้วย จริงเหรอคุณเชฟ ไม่จริงค่ะ น้ำผึ้งหัวเราะออกมาเมื่อถูกอีกคนตีลงมาที่แขน ชอบแกล้ง อ่ะอ่ะไม่แกล้งแล้ว น้ำผึ้งยิ้มขึ้นก่อนจะชี้ไปที่เกาะหนึ่งที่อยู่ไกลๆดูตรงนู้นดิ เกาะอะไรคะทำไมใหญ่จัง รินสิริมองตามเขาด้วยความสงสัยเพราะมองจากตรงนี้ก็ไกลพอสมควร แต่ขนาดของเกาะดูกว้างใหญ่เลยทีเดียว ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คุณเชฟ เอาอีกแล้ววะนะแกล้งอีกแล้ว รินสิริไม่ตีเขาให้เจ็บมืออีกแล้ว แต่เธอเลือกที่จะกระทุ้งศอกใส่เขา พึ่งไม่ใช่ Google นะที่จะรู้ทุกอย่าง น้ำผึ้งหัวเราะแห้งๆออกมา ไว้วันหลังเราไปด้วยกันดีไหมคะ จะได้รู้ว่าเกาะอะไร รินสิริไม่ได้เอ่ยตอบอะไรกลับมามีเพียงการพยักหน้าตอบเขาด้วยรอยยิ้ม เขาชวนเธอดูนั่นดูนี่ตลอดทางและก็ไม่ลืมที่จะแกล้งเธออยู่เสมอ จนเสียงหัวเราะของเราดังไปถึงคนที่นั่งอยู่ด้านหลัง แต่พวกทีมงานก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะมองดูจากวงแหวนดาวเสาร์ก็รู้ว่าทั้งสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนหรือคนทำงานร่วมกันแน่ๆ ตรงนั้นนั่นนั่นตรงนั้นค่ะ น้ำผึ้งชี้ไปที่ภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่ห้อมล้อมไปด้วยท้องทะเล ก็แค่ภูเขาปะคะ ท่าทีตื่นเต้นของเขาทำให้เธอต้องสงสัยบ่อยครั้ง คนอะไรดูตื่นเต้นไปกับทุกสิ่งอย่าง เขาบอกว่าภูเขานี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่าแกล้งรินเลยค่ะคุณเชฟชอบแกล้ง รินสิริมุ่ยหน้าออกมา ถ้าศักดิ์สิทธิ์ป่านนี้คงเต็มไปด้วยผ้าสามสีเจ็ดสีพันล้อมรอบแล้ว และแน่นอนขาดไม่ได้เลยต้องมีคนเอาแป้งมาขัดขัดขัดตามธรรมเนียมของศักดิ์สิทธิ์ประจำประเทศไทย นี่จริงจังนะคะอย่าลบหลู่เชียว ใบหน้าเรียบนิ่งที่ดูจริงจังของเขาทำให้เธอประหลาดใจ ไหนบอกสิคะศักดิ์สิทธิ์ยังไง ก็เขาบอกว่าถ้าเห็นภูเขาลูกนี้แล้วกอดกัน ก็จะรักกันอะค่ะ น้ำผึ้งยังคงทำหน้าจริงจัง จริงเหรอคะ ผึ้งก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะงั้นเราลองกอดกันดูไหมจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง หลังจากพูดจบประโยคน้ำผึ้งก็กระชับเรียวแขนที่โอบเอวอีกฝ่ายอยู่ให้แน่นขึ้นและเคลื่อนแขนอีกข้างมาพาดบนตัวอีกฝ่ายเอาไว้ รักหรือยังคะ คำถามสั้นๆที่สามารถทำให้ใบหน้าของเธอรู้สึกร้อนไปหมด แถมคำถามนั้นเหมือนว่าจะทำให้ใจของคนฟังหยุดชะงักไปชั่วขณะก่อนจะเต้นแรงขึ้นเสมือนคำตอบของคำถามของเขา รินสิริบีบกำมือของตัวเองจนแน่น เธอไม่รู้จะตอบกลับไปยังไงทั้งที่จริงในหัวของเธอก็พอรู้อยู่ว่าควรจะตอบออกไปว่าไม่ แต่คำว่าไม่ที่เป็นเพียงคำสั้นๆเธอก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยออกมาได้ สงสัยภูเขานี้จะศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่าจริงๆ เงียบเลยเป็นอะไรคะ น้ำผึ้งฉีกยิ้มออกมาเพราะตัวของเขาก็สัมผัสได้ถึงการไหวสั่นของหัวใจคนที่โอบกอดกันอย่างแนบชิด หน้าหูคอแดงเลยนะคะสงสัยจะร้อน คุณเชฟก็ร้อนเหมือนกันเหรอคะ เมื่อเงยหน้าขึ้นมามองเขาใบหน้าของเขาก็แดงก่ำยันใบหูเช่นกัน ไม่ร้อนแต่ รินสิริไม่รอให้น้ำผึ้งพูดจบเธอไม่รู้ว่าเขาจะต่อว่าอะไรแต่การที่ยกมือขึ้นมาปิดที่ริมฝีปากเขาน่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อหัวใจของเธอเองมากที่สุด ไม่ต้องพูดแล้วรินง่วง ดวงตาเรียวเล็กหลับตาลงทันทีเมื่อพูดจบ น้ำผึ้งได้แต่มองคนตัวเล็กที่พยายามแกล้งหลับด้วยรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยม แต่เพียงไม่นานอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะหลับจริงๆ เขายกมือขึ้นมาจัดผมที่ถูกลมทะเลพัดลงมาปิดบังใบหน้าที่เขามักยิ้มได้เสมอเมื่อได้เห็น ยิ่งอีกฝ่ายนอนนิ่งๆอยู่แบบนี้ก็ยิ่งดูน่ารักมากขึ้นไปอีก น่ารักมากจนไม่อาจจะห้ามริมฝีปากตัวเองไม่ให้โน้มลงไปประทับที่หน้าผากขาว ตื่นได้แล้วค่ะถึงแล้ว เสียงกระซิบเรียกคนตัวเล็กที่ซบกอดเขาอยู่ คือถึงเร็วจังเลยค่ะ รินสิริลืมตาขึ้นมาอย่างง่ายดาย อันที่จริงเธอไม่ได้หลับลึกอะไรหรอก แถมยังรู้อีกว่าเขาทำอะไร เห็นไหมไม่เมาเรือแล้ว เขาลุกขึ้นยืนและยื่นมือมาดึงมือของเธอให้ลุกตาม ผึ้งอนุญาตให้เสพติดการมีผึ้งได้นะคะ ไม่เห็นเกี่ยวก็รินหลับ รินสิริรีบพาใจสั่นๆของตัวเองเดินหนีออกไปทันที